แผ่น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 
ก็อย่างที่บอกนะคะ เวลาลูกค้าจะเลือกกุหลาบสายพันธุ์อะไร เราก็จะต้องดูค่ะว่าเราชอบลักษณะฟอร์มดอกแบบไหน สีสันแบบไหน อยากได้เป็นเลื้อย เป็นพุ่ม หรือว่าเป็นกุหลาบทรงถ้วย หรือว่าเป็นกุหลาบคล้ายๆกับกุหลาบตัดดอก อาจจะชอบกุหลาบที่ออกดอกแบบเป็นพวง และออกดอกเดี่ยว ขึ้นอยู่กับประเภทของกุหลาบ
พามาดูพามาดูเลยกิฟนี่ตรงนี้เลยตรงนี้นะครับนี่จะเป็นกุหลาบที่ชื่อว่าปารีสนี่คือเขาเรียกว่ามันจะมีสองสีในดอกเดียวกันแต่ว่าจะคล้ายกับลายเสือเมื่อกี้นะมันจะมีโทนสีชมพูเห็นไหมแล้วตรงนี้จะมีชมพูเข้มเป็นสายพันธุ์
ค่ะ จริงๆเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่อันนี้ต้นเขาอาจจะยังเล็ก มันก็เลยดูเหมือน
ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะโอเคตัวนี้ให้ชี้ดูหน่อยตัวนี้คือปาร์ตี้ไทม์
ดอกเล็กไปด้วยใช่ ปาร์ตี้ไทม์นี่มันดอกยังยังไม่ออกใช่
ไม่ค่อยสมบูรณ์นะแต่ว่าอยากให้ดูสีก่อนว่าสีมันเนี่ยจะเป็นเหลือง อ่าเหลืองตรงกลางขอบปลายเนี่ยเป็นสีชมพูนะครับตัวนี้ดอกหอม
เนี่ยนี่คือความพิเศษของกุหลาบค่ะ เอ่อลูกค้าเนี่ยจะมีความชอบที่แตกต่างกัน จากที่กิฟทำตรงนี้มาเนี่ย เราจะเห็นลูกค้าแบบหลากหลายแบบหลายสไตล์มาก ส่วนมากเนี่ยลูกค้าจะเลือกสายพันธุ์เนี่ย เราจะต้องดูจากว่าเราชอบอะไรเป็นหลักก่อน แล้วเราถึงจะมาเฟ้นหาว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรที่เหมาะสมกับเราค่ะ
อ่ามาตรงนี้ก่อนเนาะอีกนิดนึงครับผมสำหรับใครที่ชอบสีส้มเมื่อกี้มีแนะนำไปมูแรงนะฮะแล้วก็สีส้มสีที่สองเนี่ยเป็นกุหลาบตัดดอกนะชื่อว่า Victorian Secret นะครับ
ยังไม่บานนะคะ
อ่าให้ดูตุมๆก่อนเนาะ
ไม่พาไปดูบานๆเลย
เอาดูบานๆต้องอีกชั้นหนึ่งเนาะ
อืม
ตัวนี้ Victorian Secret เนี่ยเป็นกุหลาบดอกใหญ่นะครับก็คล้ายๆกับ All for Love ก็คือเป็นกุหลาบตัดดอกก้านยาวเหมือนกันนะครับ
นู่นไงตรงนู้นมีอ่ะ
เอาตัวนู้นมีใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆไปเนาะอ่าตัวนี้นี่มีตัวนี้
อ่า
Moonstone นะครับ Moonstone นี่เป็นกุหลาบสีอ่า
ตัดดอกไฮบริดที
อ่า hybrid tea ตัวนี้มันจะขอบสีชมพูนะครับดอกใหญ่ก้านยาวตัดดอกเหมือนกันสีขาวนี่ก็แนะนำนะครับเป็น Moonstone ดอกใหญ่
วิธีสังเกตนะคะ ว่าอันไหนเป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษ อันไหนเป็นพวกประเภท hybrid tea อันไหนเป็นพวกกุหลาบเลื้อยเป็นพวง ส่วนมากเนี่ย hybrid tea เนี่ยทรงกลีบเขาจะออกแนวแหลมๆ แล้วก็บานเห็นเกสรข้างในอะค่ะ พอบานแล้วเขาจะมีความแหลมดอกเขาจะออกเป็นทรงกลีบบางๆ ใหญ่ๆ แล้วก็โชว์เกสร
กุหลาบอังกฤษ
ถ้าเป็นทรงถ้วยเนี่ยจะเป็นพวกกุหลาบอังกฤษ และส่วนมากจะเลื้อยค่ะ เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวนี้เป็นทรงพุ่ม ทรงพุ่ม เป็นทรงพุ่มใหญ่เนี่ยค่ะ เป็นฟอร์มกลมๆอย่างเงี้ยส่วนมากเราจะรู้ได้เลยนะคะว่าว่ามันเป็นกุหลาบสายพันธุ์นอก
อ่าสายพันธุ์นอกนะครับ
เป็นสายพันธุ์พวกพวกที่เป็นไม้การ์เด้นไม้จัดสวน
ตัวนี้ Heaven on Earth ครับกิฟ Heaven on Earth
อ๋อ Heaven
Heaven on Earth นี่ก็เป็นกุหลาบทรงพุ่มที่ออกดอกใหญ่นะครับ จะต่างกับ
ดอกหอมมาก
โซนของ Abacadabra Mini Eden นะครับ ใครที่ชอบกุหลาบทรงพุ่มเตี้ยถึงกลางนะ จะแนะนำ Heaven on Earth นะครับ
แต่ตัวนี้ดอกจะขนาดใหญ่กว่านะคะ คือดอกแต่ละประเภทเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดสายพันธุ์ของเขามา อย่างพวกนี้เขาจะเป็นกุหลาบประเภทดอกใหญ่ อาจจะออกแบบพวงบ้างหรือเดี่ยวบ้าง ส่วนบางสายพันธุ์เป็นพุ่มเตี้ย แล้วก็อาจจะออกดอกเล็กลงมา หรือที่เขาเรียกกันว่าฟลอริบุนด้าค่ะ มันจะเป็นดอกเล็กประเภทพวงอะค่ะ อันนี้เราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง
พามาดูกุหลาบแปลกก่อนเลย Green Rose ครับ นี่ตัวนี้นะครับ Green Rose สีเขียวอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะ สีเขียวเนี่ยตัวนี้จะเป็นกุหลาบเป็นกุหลาบตัดดอกนะฮะชื่อว่า Green Rose นะครับสีเขียวส่วนใหญ่คนเราจะแบบจะเห็นกุหลาบสีส้ม สีแดง สีชมพูนะครับแต่สีที่ยังแบบไม่ค่อยได้เห็นกันก็จะเป็นสีเขียว ตั้งแต่ที่ผมมีประสบการณ์เลี้ยงของกุหลาบมาเนี่ยสีที่ยังไม่เคยเห็นเลยก็คือสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเนี่ยยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยหนีไป
เป็นสายพันธุ์ที่ลูกค้าตามหานะ
อ่าตามหามาครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นนะคะ
อ่าครับผม
อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือว่าอาจจะมีที่ไหนสักแห่งในโลกนี้กำลังวิจัยอยู่ก็ได้
มามามาเราดูตัวนี้ก่อนครับสีม่วงสีม่วง
อ่ะอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงสีน้ำเงินแต่มาดูสีม่วงดีกว่า
โอเคโอเคมา
อันนี้คือมีอยู่จริงในโลกใบนี้แล้วนะคะ
โอเคนี่นี่ชัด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 หน่อยนะครับผมสีม่วงนี่เนาะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนใกล้ๆมันจะไม่ออกม่วงเข้มมากนะมัน
ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ค่ะ น่ารักมา ก อันนี้ม่วงแบบนัวๆญี่ปุ่นนะ
พาเทลนะครับ
แต่กล้องอยากได้นะเนี่ย
<laughs> เป็น
<laughs> นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แบบว่าไม่ลูกค้าแบบเห็นก็คือแบบ เอฟ กันเลยใช่
อ่าอันนี้คือทรงพุ่มเนาะกิฟเนาะทรงพุ่ม
ใช่ ใช่ค่ะ blue ปอมปอน
โอเค บูปอม
purple ปอมปอนมันอาจจะยาวไปเขาก็เลยเอาเป็น blue ปอมปอน
นี่นี่สีแดงนี่สีแดงพามาแปลกๆหน่อยสีแดงแบบว่าเขียวๆในกิฟตัวนี้ชื่อว่า Rose Exciting นะครับผมถ้าใครชอบแบบความแปลกนะคืออาจจะเห็นแบบว่าสีเหลืองสีชมพูมาหมดแล้วนะสีแดงที่แบบแซมสีเขียวด้วยก็จะแนะนำตัวนี้นี่ดอกมันแปลกมากเลยเออประมาณนั้น
อันนี้นะเหมือนมันมีมงกุฎอยู่ข้างบนนะ
ใช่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 
อืมนี่ไง Victorian Secret ตัวนี้ Victorian Secret เห็นไหมคะ ความใหญ่ของดอกเขาเป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ ของต่างประเทศค่ะตัวนี้สวยมากคิดว่าจะลองเอาเข้าโรงเรือนตัดดอกดูเหมือนกัน
อืม
คือพวกกุหลาบตัดดอกอะพอเราเอาเข้าโรงเรือนเนี่ยนะคะ เขาจะยืดฟอร์มเป็นก้านมันเหมือนกับเราเรากองแสงใช่มันวิ่งหาแสงอะค่ะ
มันวิ่งหาแสงด้วยครับมันวิ่งหาแสงมันจะต้องยืด
คือกุหลาบทุกสายพันธุ์เนี่ยต้นไม้อะมันต้องการแสงอยู่แล้ว พอตรงไหนมีแสงมันก็จะวิ่งหาแสงอยู่แล้ว แต่ประเภทที่พวกที่เป็นก้านตรงอะค่ะ ที่เป็นกุหลาบตัดดอกอะมันจะได้ก้านแข็งเลยค่ะ
กุหลาบมันจะวิ่งหาแสงถ้าเป็นกุหลาบเลื้อยเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าต้นมันจะเอียงไปทางช่องแสงนะครับโอเคตรงหน้าผมเนี่ยก็คือกุหลาบสีเขียวเนาะอันนี้คือกุหลาบสีเขียวเนาะบางทีถ่ายรูปไปลูกค้าถามว่าเฮ้ยดอกอยู่ไหนฉันไม่เห็นดอกเลยนะครับเพราะว่ามัน
นึกว่ากัญชา
<laughs>
อันนี้ดูดเสียงออกนะ
เออนึกว่ากันยาเนาะ
<laughs>
นี่กุหลาบสีเขียวถ้าใครชอบกุหลาบพุ่มสีเขียวนะครับสวย
นั่นแหละ
ห้ามเอาไปยำนะฮะ
ซอยซอย
ซอยนะไม่ได้นะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> โอเคพี่ไก่พี่ไก่
พูดอะไรกันอ่ะไม่รู้เรื่อง
เออ อ่าแหมก็ดึงเข้าไปได้
อ่าโอเค
<laughs> อ่านี่แค่บางส่วน
ใช่อันนี้เป็นแค่บางส่วนในสวนเรานะคะ คือจริงๆแล้วกุหลาบในโลกเนี่ยมันมีเยอะมากเป็นแบบเป็นพันๆเป็นหมื่นๆสายพันธุ์เลยทั่วโลกรวมถึงสวนเราเนี่ยก็มีนะคะ
อ่า
มีจำหน่ายนะคะ
ขอเรียนเชิญหน่อยบอกเขาว่าเราอยู่ที่ไหนกิฟ
ค่ะ ตอนนี้เรา ก็เราอ่ะอยู่ที่สวนสุพีโรสนะคะสวนของเราเนี่ยอยู่ที่เขาค้อนะคะ
เขาค้อ ใครที่มาเที่ยวนะครับอ่าเพชรบูรณ์เนี่ยเราก็อยากจะเรียนเชิญมาเดินชมบรรยากาศภายในสวนกุหลาบของเรานะสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้เลยนะครับ
เข้ามาหาเราได้ค่ะ มาพูดมาคุยมาปรึกษากันได้เลยนะคะ
อ่า ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย